สวัสดีค่ะ
แผนกล่างมาแล้วค่ะ
มาแทงเรามาแล้ว
ล้างถ้วย นี่ของผักบักหนาวเรามาผัก
ขอฝากเอา
ห้วยของฝากคือบ่เต็มหน่วย
โอ้ยอันไหนตัวนี้เรากินในห้าง โอ้ย
ตาโดยว่ากูอยู่หนึ่งกูอยู่
มามามาอุ้ย
กูอยู่เงียบๆหน่อยก็บ่ได้
ของฝากบ่เต็มหน่วยแม่ตาด้วย
อุ้ยตัวนี้กูเดี๋ยวมากินเอง
ไปเอาโคกกระสากมาครับ
อุ้ยหลายเนาะ
อืม
ไปหาหมองไหนจะหมาได้แถวะ
มองนั่นแหละ
หาอยู่
อุ้ยตาย
บองเฮา
ป่าครับ
ตายตาย โอ้ยหมาเนาะหมาเนาะ
มันมัน มันมัน
ของตะทองมัก
อืมของกระทองมา นี่เด้อค่ะพี่น้อง อ่ะหน่อยยายจะมากามาหน่อยถือใจบ่เศร้าเลย
ปิ้ ว
ปีบอยู่ปิ้วปิ้วปิ้ว
ปิ้ว
เขาว่าบ่ต้องล้างโดนเขาว่าต้มพ่อนี่เขาว่า
นะ
เออ พัดแล้วว่ะ
นะ
อืม ถ้าเจอบ่อยากพัดถ้าเจอสิไว้แกงใช้ไผตูไทยเท่าละน้อยเท่าละน้อย
อืม
มันเบิดละได้นี่รอดสุดท้ายล่ะ
ตี
โอ้ยบ่แม่นน้อยๆเด้อเด้อ
สุดท้ายและสุดท้าย
อืม
บ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะพี่น้อง
หมานหมานยังวะ
มันยังวะ มันสุงท้าย บัด เทออกเลยบักยองหลายๆเด้อค่ะเด้อ สิละค่ะพี่น้อง กราฟิกเอฟเฟกต์ข้างล่าง
เออมาเด้อจะโดย โอ้จะโดยมาล้างเห็ดซอยติล่ะ
เราหลาบอย่างไร
ลาบยัง
เราหมกกบ
กินน้ำเนี่ย ลาบยัง
ลาบยัง ให้กินน้ำแน่เด้อ
โอ้ ลาบเนื้อลาบมุนๆเด้อ
ฮะ ลาบมุนมุนไหน โอ้ยคนมันไม่แขวมีหือสิบ่เลี้ยงบ่เกลือเอาติ
เอาเฮ้ยเพิ่มน้ำตาลป่ะง่ายเอา ยำเลนอมเลน
บ่แขวบ่มี
อม
บ่
อมจังไดอมบักทั่ว
<laughs>
เอา
แย่หลายแหงให้บอกยัง
ฮ้อนมาให้เราอมสิบ่
นะ
ไข่กลัวติ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนี่ยมึง
นั่งว่าเป็นเงาอยู่โอ้
เหงาอยู่
ทายก็บ่ได้ทายเบิดสุดอกดอกค่ะพี่น้องเอ้ย
หลาย
อืมมันก็อันนี้
สุดท้ายและสุดท้ายล่ะครับคือสิบ่แบบ ปิดปิดการขายครับจงไว้ถ้ากินเพราะว่า <laughs> ในช่องฟิตบ่บ่มีเลยเห็ดขม
บ่มี
นี่เอาไว้
ที่เก็บมากก็คือแบ่ง แบ่งญาติพี่น้องเพิ่นไป
เอาไว้จะ ไปจะแกงแซ่
แกงใส่กินเอง
อันนี้เก็บไว้ถ้ากินเอง
อยากกินสีขมๆแน่นี่สิบ่บ่อันนี้โดนปานใด อืม งามพี่น้อง
น้ำแห้งแล้ว
ก็เก็บไว้ก็กินได้บ่หลายคาบดอกพี่น้องก็กินเฉพาะทีมงาน
โอ้ผู้ใหญ่
ครับ เอาไว้จะกินเฉพาะทีมงานครับ
ก็ค่อยไง
โอ้ผู้ใหญ่ อุ้ย
นี่ว่า จะแม่นอุ้ยแห้งเขา
เป็นตับเป็นตับเลย
ยังแต่ปิดการขายอยู่อย่างเฮ็ดอันนี้
อืม นี่ก็เห็นหลานก็จะมาที่น้องพี่น้องเลยนี่ ก็ปล่อยไปนี่
ตาท่องไปไหนยาย
จะท่องมา
แล้วนอนอูอยู่บ้านเลขที่หนึ่ง
เราจะมาหับหลานสิ
อืม อาบร้านเลิกโรงเรียนละตี
บ้านเลขที่หนึ่งนี่คือบ้านตาเสริม
เออบัตรจ่าเสริม
แม่น
อืม
นั่นเลยบัตรที่หนึ่ง
งามงาม
ดีเนาะเราขึ้นบ้านเลขที่ได้บ้านเลขที่หนึ่งเนาะ
คนงามมาล้างเห็ดก็สิงาม โอ้ย เสียบน้ำห่อนให้แน่
กูมาเห็นเธอหนึ่งอ้วนตั้นจุลูตาย
เออยังว่าทั้งแรง
คือ
ได้ได้
จะคิด
ว่าแต่งหน้า
ฮะ ก็แตกมันก็แตกแต่เสามันก็หัวละเหยติ
<laughs>
อุ้ย
มันระเหยน้ำนะ
เสา
ทั้งแรงอยากกินข้าวเหนียว
อืม
มึงไปหยังใส่ก็ใส่ผาเป่าขาด เจ้าละขี่ออกมา
เจ้าละขี้ออกมาบืนนะ
ไว้ งูเหลือม
เหลือ เหลืองูเขียว
กินแต่โลใหญ่ กินแต่โลใหญ่ไปต่อกบ
มึงจะเพิ่งเอาเห็ดอันนี้มาลวก
เอาอย่าง เออกูเอาลวกเลย มาเด้อพี่น้องมาเด้อ เอาโอ่งมันไปเห็ดไผ่
พี่น้องมา ล้างเห็ดกินแกงเห็ดน้ำกันเด้อเด้อ
เอาโอ่งมันไปเห็ดไผ่ให้
เดี๋ยว
งามเนาะยังวะ
อืม
มึงหูกินบ่กะสัน
กินหยัง
หูกินเห็ดบ่
เฮ็ดนะ
เออ
บ่กินแต่เฮ็ดเบื่อซั่นว่า
<laughs> หูกินก็มาล้างทีล่ะ
ล้างแหน่ถามว่ารับผู้ล้างหยา
อืม
แต่ว่าได้ก็ว่าเต็ดอุ้ยนี่แหละ อันได้หยามากก็ตูปึ๊บเลย
<laughs>
บ่เคยว่าโอ้ กูล้างหลอนนี่เว้ยบ่เห็นว่า
อ้าว ยายเอาน้ำบ่
บ่
มีแต่ใบเห็นอันหยาเนี่ยกับปูแต่ปึ๊บ
หิวนอนโซกาแพมากินแน่ หลังเม็ดนั่น หิวนอน พูดไปพูดมา
น้ำท่านในห้อนเพิ่งเสียบเมื่อกี้
ให้ว่ายาอันนั้นมึง
ใหญ่
ยาที่แม่ยังไขก่อนนั่นที่ว่ามึงเอาให้มึงเอาล่ะ
ใหญ่ยัง
กูกูว่ากูสิสั่งอันนั้น
ใหญ่ยังใครขอบอกเบิ้ง เอาถึงนอใหม่แกงใส่เห็ดผึ่งผมแกงเปื้อเขาแกงแซ่บเสีย
อืม
หักกินบ่ได้
อืม
ไปเจอกินบ่ได้
อีหลีล่ะ อีหยังจะกินบ่ได้
ยังอ่ะยังอ่ะ ยังอ่ะ ฮะ น้อย
เอิ้นมาให้โจได้ดมติ
มึงพัดลมเอาอันนี้มาเนี่ย
ก็หันไปแล้ว
ว่าระวังแหละ
ไม่หยังอ่ะตาโดยเอ
ถ้าโดย้ถ้าโดยบ่มากูเอาเองบ่
ย เพราะว่า เพราะว่าเอาละเด้อ
ห่วย ติ๊กกิ้งแบบนี้
นิ่งเป็นหลับ
เมื่อวานนี่มันผู้ใดมันตะด้วย
แต่ดู
ว่านมือก้อนนั่นแล้ว
อืม
ฝนตก โอ้ย ฝนบ่ตกโอ้ยฝนป่ากลุ่มกลุ่มมาก อึงห้องโกห้องเลยเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย
อย่าถือสมถือสาเด้อมันอดบ่ได้
ไปอดใดจะใดก็ยังว่า ไล่คอยแก่พาอยู่โขก บ่แม่นหยังใด เอาขี้จวกใช่ป่ะอู้ยกินกาแฟกับไอ้ป้าหน่อย
เนี่ย อืม
มื้อเช้า
มันซื้อมาจากตลาดนะ
สุดยอด อือ เอ้ยว่ะ
ยายไหลเพิ่นว่าไผน้อสิไปตลาดเพิ่นว่า
อืม
สาวเจ้ยแล้วเขาเคยไปก็
ตลาดอีหยังตลาดคลองถมนั่นนะ
เออ
โอ้ยบ่ได้ไปดอก
ตาทองว่าจะได้คันเขาไปเขาซื้อเฮ็ดมาเนี่ยเด้อสุดนะ
อืม
เฮ็ดหยังล่ะสาวเฮ็ดขอนเพิ่นว่ายายไหลเอาเฮ็ดหยัง
อืม เดี๋ยวสิพาไปเอาเห็ดขอน
ยายไหลว่าเฮ็ดหยังยายไหลเฮ็ดอิหยัง เฮ็ดอิหยัง
เห็ดนางฟ้า
เรามักไหมบ่ เฮ็ดเพื่อง
โอ้ยเออยายไหลละมักเห็ดเฟือง
เรามาเฮ็ดเพื่องเฮ็ดเพื่อง
แม่น แต่ทองมักเห็ดขอน
เป็นนางโต๊ะเด้อเราว่า
ยายนั่นอันนี้มักเห็ดเฟือง
เราให้เป็นนางโต๊ะนำลา
อืม
เราเหมาโต๊ะ
อืมโอ้ยคือดีแท้ เฮาก็แล่นกินทั้งสองตัว
มันก็อยู่ใกล้ๆกันนะว่ะ
นะ
เออ
โตอีหยัง
กับโต๊ะผู้ใหญ่
โตกินได้นั่นเด
อือ้โต๊ะคู่เด้
กินคู่เกษียณ
คู่เกษียณวันที่สิบเก้าวันนี้ยี่สิบเก้า
ก็บ่ฮู้เด้
แล้วเด็กหน่อยเห็นจะเป็นไข่ตัวนี้เห็นจะเป็นปากเปื่อยมือเปื่อยโอ้ยเห็นแต่อยากอันนั่นเป็นเนาะ
นะ
เออบะโรงเรียนบัดโอ้ยปิดเลยสิ
อ่ะ
พี่น้องมาเด้อ
ล้าง
ล้างล้าง
ล้างต้มเลย คนจริงคนแนะนำมาว่าเขาว่าบ่ต้องล้างต้มเลยแล้วจะค่อยลูบออกมันออก
นะ จังซี่นะ
อืม
โอ้ย
เพิ่นว่าลวกต้ม
ล้างแน่แหละ
ล้าง
น้ำเดือดๆแล้วเอาจุ่มเอา เทลงคือจั่งใดนี่แหละ
ล้างแน่
เพราะว่าเพราะว่าเห็ดมันสิแข็งเพิ่นว่าเพิ่นว่า
มันก็แม่นอยู่เห็ดผึ้งขมมันแข็ง
เห็ดมันสิด้าน แล้วมันมันเราจั่งล้างง่าย
เดี๋ยวล้างอันนี้เลยมันน้ำเดียวมันเสียอันนี้บ่ฮึ
เออเดี๋ยวเราก็ต้มแล้วเราก็
ต้มมันก็ล้าง
ว่ามัน
กรอง
น้ำ
น่ะมันเห็ดอันนี้มันก็ล้างง่ายอยู่แล้วมันบ่เปื่อย
ล้าง ไม่หยัง
ตะมึงตกลงตะมือออกนะ
ตกลงดังเป๊ะเลย ตกลงดังเมียตาโดยเลย ดังเป๊ะ
ได้ยินบ่ตะโดย โอ้ยตะโดย
เราเฮ็ดกับ เราเฮ็ดกับข้าวอยู่เราห่อหมก
ละมกนะ
เราเฮ็ดกับข้าวเราบ่ว่างแล้ว เราหมกกบ
เอาหมักหมกกบเนาะ
กินเทื่อละน้อยเทื่อละน้อย เบิด
อุ้ยแกงสามเทื่อพุ่นที่นี่สี่เทื่อพุ่นที่นี่
เออก็บ่ได้แกงดูปานนั้นดอกแกง อย่างอันนี้แกงก็แกงกินกับข้าวบ่ค่อยนี่ดอกนอกจากว่าแกงใส่ขี้เหล็กจะกินกับข้าวได้คันแกงนี่ข้อยสิกินแกงเล่นๆจังซี้
ซื่อๆอืม
โอ้ยมันสิเปลียงน้ำกินแต่น้ำส้มตำแหล้วพี่น้อง
แม่น
กินกับส้มตำนี่สามถุงก็บ่พอ
แม่นอีหลีกินกับส้มตำแซ่บแจ่วแซ่บแรง
แม่น กับตำเมียงเขา
บ่กับบ่ได้กินกับข้าวเด้อพี่น้องนี่แหละเอาเอาเห็ดแทนข้าวครับอิ่มครับพี่น้อง แซ่บพร้อม
กินกินกับเมี่ยงตะไคร้
เขาก็
สุดยอด
แซ่บดีคือกัน
อืมแจ่ว เด้อแป้งมาล้างเห็ดซอยแหน่
มันเด้อมันเด้อ อุ้ยตามองไหนผีวะ
อืมว้า
โอ้ย
โทษน้ำๆเหนียๆอยู่
นะ
บ่ล่ะ
ผู้ซื้อว่าแป้ง
อืม
ความเฮ็ดนั่นนะเราว่า
อืม
เราว่ามักเตะอันนี้อันนี้เราว่า หัวหล่อแต่ว่าเขาความเฮ็ดนี่เราว่าสาวเจยไปพอเพิ่นว่า
อืม เอ้ยโอ้ยอยู่สิ อันใหญ่ อืม บ่ได้เห็นหน้าเจ้ากินข้าวบ่ลงคอ หัวอักอักใส่ผงชูรสใส่รสดี
เด้อพี่น้องเด้อ
มันหลายก็ซอยกันล่างเนาะค่ะพี่น้องจังมันเดียวไว้
ก็บอกว่าคันใด
ถ้ามันน้อยก็บ่ตอง
เออคันใดมา
มันน้อยก็อันนี้ล้างเอง
คันหลายน้อยคันใดมาก็ ไปฮับแล้วก็เขาไปพักผ่อนได้เลยก็ได้ก็บอกอยู่ตัว
โอ้โหไปพักผ่อนเลยก็ได้พุ่นนะ บ้านมันสิบ่ทำงาน
ฟ้าวล้างฟ้าวล้างฟ้าวไปกวนตาด้วย
อืม
อืม
เลาเฮ็ดกับข้าวอยู่นั่นตำปกๆเปิดไปกวนเลา
ของเราแล้วแล้วนั่น
มกกบมกกบแล้วว่ะ
แล้วจั่งใดเลาเพิ่งตำเครื่องแกง
ตำเครื่องแกงแล้วก็คนแล้วก็ปิ้งเลย
อืมปีงเลยว่ะ
ไปกวนเลาหมกให้หมกแตกเลย <laughs> ห่อหมกแตก
ถ้าถ้าได้สีมันน้ำเหลา
ตาโดยหมกกบใส่อิหยังวะ ตาโดยได้หมกหมกใส่หยังใส่ปีกล้วยนะ
ใส่กระตอง
หมกแห้งติ
ใส่อันนี้ใส่บักฮุงต้นนั่นแหละ
บ่ฮุงเสียบ่ฮุง
ใส่บกหุ่ง
ตุนใด
บ่ใส่บักหุ่งไอ้ที่ว่าเอาให้เมื่อวานนี่นะ
โอ้ต้น อืม
ของยายนั่นแหละ
ใหญ่เอามา
โอ
ยายฝากมาให้นั่น
้
ว่าเอาไปให้ให้เล่าตัว
นะ
อืม
กับอันนี้
อืม
หมูนะ
เออกับหมูปิ้งอะข่อยเอา
อืม
เหล้านั่นบ่บ่มัก เราว่ากินของมันมันปวดหัวเราว่า
อืมบ่หมูปิ้งก็บ่ไม้ใช้เจย
อืม
ให้นั่นสิบไม้ให้มึงแปดไม้
อืม
กูบ่ได้เอาไว้
อืม
ให้ลูกสาว เขาว่าให้เขาเขาแบ่งให้กูเดี๋ยวกูเรียกว่ากูเอาไปมึงกูก็เลยบอกนั่นมันบอกให้กินมามันกินอิ่มล่ะ
อย่างเสาเองอย่างให้อันดักดำที่เขาไปโรงเรียน เบิ่งที่หลานล่างเดียวละเฮ็ดเพิงขม
อืม งาม
ได้หลายเติบหมอบักยางใหญ่ๆเด้อค่ะพี่น้อง
งามตัวนี้ ยังลาวบ่ทันเลอยู่ตัวนี้
ตัวนี้เดี๋ยวล้างสองสามน้ำพี่เลยในพ่อปุน โอเค
งามดี
เห็ดปวกตาบ เดี๋ยวจะไปต้มก่อนบัดนี้ เห็ดเพิงขม
งามมันอันนี้เลยเนี่ย
อืม ทางพี่ล้างเห็ดเดี๋ยวสิไปเบิ่งตาดุยอันนี้เห็ดหมกแป๊บหนึง
เอาไปเบิ่ง
เก็บตกให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องชีวิตบ้านๆอุ้ยตาโดยเจ้าเฮ็ดห่อหมกจังซี่นะจะบ่ต้องไปนึ่งเด้อซ้ำนี่ก็สุกแล้ว อุ้ย หมกน้ำแดง อีพ่อข่อย อุ้ย เอ้า รถอีหยังจังแลนดีอะแต่ หมกหมกกบใส่บักฮุงคือบ่ใส่หน่อใหม่เต็มอยู่ เอ้าอุ้ยหมอดำตัวนี้
โอ้ยหมอสิดำไปไหน หมอแท้ดำบ่เคยได้ใส่หมอดำบ่เถื่อ
เอา ราคาได้จักหมกนี่อุ้ยฮ้อน
ฮ้อนแน่นี่มันฮ้อนอยู่
โอ้ จังไดจังเราบ่มีห่มมีเงาให้อยู่ให้เศร้าบ่ ตายกู เอามากินแขวจักอัน หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าอัน นี่นี่นี่ ตะโดยละหมกกบ
กบ มันเป็นบ่มันหยิบปั้น
อืม หมกกบใส่บักฮุง ได้จักหมก
จากที่ได้จะมกบ่ได้หลายมกอยู่มีแต่มกน้อยๆตองมันน้อย
บอกบอกบอกให้พี่กูห้อง เดี๋ยวไปจะบาทเนี่ยเขา
ต้มเดียวค่ะแม่นอันนี้ก็หินน้ำทิ้งเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดเพิงขม คนมักขมก็ต้มแป๊บเดียวค่ะพี่น้องคนใด คนเป็นเบาหวานจะสิต้มน้ำเดียว คนบ่มักขมก็ต้มจักสองน้ำพุ่นเลย ดอกงามๆ นี่ ต้มแล้วลวกแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่ล้างแล้วเรียบร้อยก็ หัดใส่ถุงหกคูณเก้าได้สามถุงตามนี้แหละค่ะพี่น้องเก็บโต๊ะให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆเด้อค่ะเด้อไปก่อนกับบรรยากาศหกๆไว้เพียงส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง <laughs> อุ้ยหน้าเมือกๆเหลื่อมๆเด้อค่ะเด้อ อุ้ยตาย
สู้เยี่ยม
<laughs> ไปแล้ว
มันนั่งในโต๊ะเฉย
เออ ล้างแล้วละเด้
แถวละ